โอ้ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านี้นะฮะหลังจากที่เมื่อวานนะในช่วงเย็นฝนตกหนักมากนั่นเอง สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ เห็นไหมฮะ พี่เสือไม่ได้โม้นะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ นี่คือร่องรอยที่น้ำไหลมาจากนู่นนะฮะ สวนยางฝั่งกระนู้นนะฮะ ไหลโยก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 แรงมากเลยนะครับ นี่นะคือร่องน้ำด้านข้างนะฮะโอ้โหสังเกตดูว่า นะจะมีนะต้นหญ้านะฮะโซซัสโซเซระเนระนาดนะครับ เห็นไหมครับ ตักนะ ตกแรงมากนั่นเองฮะ โอ้โหรองเท้าใครไม่รู้ลอยมาจากไหนไม่รู้นะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็นะ ยังคงเงียบเหงาอยู่นะครับทุกคนนะพวกเราก็ตอนนี้ก็อยู่กันห้าหกช่องเนาะนะครับ นะมีใครบ้างอ่ะนะฮะหนึ่งเสือพาไปสองป้าไทยบ้านนะฮะสามบ่าวนก สี่แม่บุญทินนะฮะห้า
มามันก็ขั้น
แม่ออฟ หก พ่อเปา เจ็ด ลุงจิ้มนะอ๋อเจ็ดช่องนะเช้านี้นะครับ
โอ้แล้วรองเท้าบูทกับเจ้า
ดีมากเลย
ข่าวดีได้รองเท้าบูท
มีข่าวดีอะไรแต่เช้าเนาะ
โอ้โหจะรถมาหมดบ่
แม่ไว้ต้มกาแฟ
แล้วก็พัฒนาก่อนเสือตื่นขึ้นมาก็
โอเคนี่เราเก็บขยะนะครับ
มา ช่วยกันเก็บเพราะเราทำกินเด้
อืม
อันนี้ก็เช็ดนั่งเรานี่
อืม อันนี้นะฮะเมื่อวานนะที่แม่ออฟเอามานะฮะเป็นผ้าเช็ดโต๊ะนะครับ ที่ เอฟ ซี นะให้มานะใช่ไหมแม่ออฟ มีผ้าเช็ดโต๊ะมียานะครับ มียาสามัญประจำบ้านนะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับที่ส่งให้มานะฝากมากับแม่ออฟนะฮะ เอฟ ซี นะน่ารักมากเลยนะครับ โอ้นี่นะครับเห็นไหมฮะหลังจากที่ ฝนมันตกหนักมานะครับ รู้สึกเมื่อคืนก็ตกอีกนะฮะเมื่อคืนนี้นะ เอฟ ซี นะครับ ตก น่าจะหยุดตอนประมาณ อ่าตีสองตีสามได้มั้ง โอ้นี่นะฮะ อ่ะเช็ดเช็ดสักหน่อยนะฮะที่เรานั่งทำงานนั่งกินข้าวนะทำคลิป อืม อืม อ่ะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะครับผม อืม อืม
ไม่มีผมก็เขาวิ่งกาย
ไปไปเขาไม่มา
จอดแต่รถใครมา
เออ
อือ
เมนูอะไรอีก
เมนูอะไรนี่
โอ้ทางครัวเขามีเสียงอะไรไม่รู้งอมแงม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 นะฮะ
มาแล้วไม่รู้ซื้ออะไรมา ก็บักเตี้ยน
แผนกครัว
สงสัยจะ อยากกิน ไม่มีผักกาดมีแต่ผักเสี้ยน
นั่นแหละมันแจ๋วเลย
รถใครเนี่ยรถลุงจิมบ่
นึ่งข้าว
ใช่ไหม รถคำเขียวนี่นะ
ข้าว
แผนกครัวแม่บุญถินทำอะไรเนาะ
เรียกพาปิดหม้อ
ก็
ไม่ต้องปิดด้วยพ่อ
นี่
แผนกดังไฟนึ่งข้าวเหมือนเดิมแต่วันนี้มีแก๊สก็สบายหน่อย
วันนี้มีแก๊สก็สบายหน่อยนะฮะ
ก็ไม่ได้แผนกนึ่งอีกแล้วก็
อ่าไม่ต้องดัง
ก็ไม่ได้ดังไม่เป็นคนดัง
ไม่ต้องเป็นคนดัง
ไม่ได้เป็นคนดังค่ะวันนี้
ข้าวเย็น
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
อะไรนะพ่อ
เดี๋ยวจะใส่เองปิดใหญ่ใหญ่น่ะ
ข้าวเย็น ข้าวเย็น
เดี๋ยวจะใส่ข้าวเย็น
มันรู้ว่าจะทำอะไรมวยเหรอ
ข้าวเย็นเย็น
เขาเรียกอะไรนี่ นี่
โอ้ยข้าวอันนี้
ไม้คนข้าวไม้กระด้าม
ผมนึกว่าไม่พาย
ข้าวอันนี้คงไม่นึ่งแล้วเนาะมันไม่สวยแล้ว
ไหน
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อซืน
เอาไว้ให้ เอา
เอาแชร์ไว้ให้
เอาไว้ให้สาม
ไว้
ลูกน้อง
ให้น้อง
ไว้ให้ลูกน้องซะเดี๋ยวเอาข้าวใหญ่ๆเนี่ยมาใส่
โอ้โห เดินตามต้อยๆเลยนะ
โอ้โหข้าวทำไมเยอะแท้
เดินตามลุงจิมต้อยๆเลยนะสมุนเนี่ยฮะ
พ่ออาบน้ำยัง อาบแล้ว ฝนอยู่นะ
เพื่อนๆหายไปไหนหมดอ่ะ
อาบแล้วอยู่ที่ไหน
เอากินกล้วยพ่อกินกล้วย กินกล้วยไหม หมุน
ลุงจิม
หมุน
มันจะเข้าห้องลุงจิมเลยน่ะ นั่นนั่น
ผมแม่ไปล้างถ้วยกาแฟ
ค่ะ
องค์องครักษ์พิทักษ์ลุงจิม
ผมมีกาแฟไอ้นั่นอยู่เลย
กาแฟอะไร
กาแฟ
เอ้า โอ้ใส่เสื้อคู่
สมโนโฮ
โหมาจากสหรัฐคุณได้เสื้อนี่นะ
บอก โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ มาจากเมืองนอกเลยนะฮะเสื้อคู่นี้นะครับ
สองแก้วเหรอมีแม่มี
ก็เห็นแค่นี้ไข่แก้วเรา
เอฟ ซี ส่งมา
จิ้ม
มันอยู่นี่
บอกแม่ออฟ
กินก่อนเลย เอฟซีส่งมา
มันมีอยู่ในกะละมังนี่ไงแม่
โอ้ขอจับ
ไหมคะ
น้องใส่เสื้อลาย
เอ อนิ่มมาก
ใช้ลายจริงหนอโฉมยง
มาเวลาไปล้าง
นึ่งข้าวอีกแล้วนะคะข้าวเย็นเรายังเหลือเนาะ
สามแก้ว
เผ็ดไม่ออกกับลงกิมโคกนี่นะ
ตรงไหน
โอ้ย
โอ้ย
ใส่ข้าวเย็นไปก่อนข้าวเย็นก็เยอะ
ผมไปไม่ ไม่เลยสามแยกนะเพราะว่าผมไม่กล้าไป
ไม่กล้าไป
ป่า
มันมันเรายังไม่คุ้นชิน
โอ้ยผมเข้าไปแล้วมารอบก่อนนะ
ตรงไหนพ่อ
อ้าวบอก
ไปตามหาญาติเข้าไปเป็นสองโล
อ้าวเคยมีญาติอยู่แถวนี้บอก
แกนอนอยู่สวนยางเลยนะ
อ้าว
โอ้โกบโอ้โกบ
อ๋อ
แกลืมแล้วนานแล้ว
แล้วเจอป่ะพ่อ
ไม่ได้มานาน
เจอป่ะ
เจอก็พูดถึงแม่ยายพูดถึง พี่ชายของแม่ออฟให้ฟังแกก็เออแล้ว
อ๋อ
แกก็นึกได้ปางนั่นแล้ววะ แต่ก่อนเคยมาหาข้าวเด้
อืม
แม่ออฟเคยมาหาข้าว
กี่ปีที่แล้ว
กำลัง
โอ้ย
โอ้สาวก็ปีละ
จะสุกนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ
ยี่สิบกว่าปีแล้วแหละ
ยี่สิบกว่าปี
ไม่คิดว่าจะมาอยู่บ้านหลังนี้
อืม
แช่ข้าวมาตั้งเยอะเนาะคิดว่า
เราก็ถามดูก็ใช่จริงๆ
อืม
ข้าวจะหมดนะคะ
เพราะว่าแกไปกับพระเนี่ย
อ๋อครับ
แต่ก่อนนะ
ผมมีกาแฟนั่นไงแม่ มา แม่เดินมาตรงนี้
ไหน
นี่เดินไปตรงรถผม เปิดเปิดประตูด้าน
เต็มหัว
ที่สอง นี่แหละ
ได้หลายคน
มันจะเป็นกล่องสีน้ำตาลอยู่ต่ำๆนะเห็นไหม
ต่ำต่ำ
<laughs>
ต่ำปันได
ระวังงูนะ
อื มหกแถวเฮือนนะ
เฮ้ยงูกับงูบ่มีพิษดอก
บ่มีละกาแฟ
นั่นไงแม่เนี่ยอยู่ขาตั้ง
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละแม่แม่ก็มาสามซอง
เขาบอก รวงข้าว
งูไม่มีพิษหรอกถ้ามีงูในรถ
ใครส่งมาให้ทำไมสวยจังเลยกล่อง
เมื่อมัน พอดีแม่ครูคนซื้อไว้ให้
โอ้กาแฟดำใช่ไหมวันนี้
ผมไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวลอง
ดีลองหรือเปล่า
เดอลอง
ดีลองบ่
ผลิตจากข้าวหอมมะลิแท้
จาก
ส่งออก
จากสุรินทร์
มาตรฐานส่งออกต่างประเทศ
จากสุรินทร์ใช่ไหม
ข้าวหอมมะลิสุรินทร์
เอาละแม่เดี๋ยวยุงจะออก
นอนนี่บอก
<laughs>
ยุงจะออก <laughs> แม่ที่บอกยุงจะเข้ายุงจะออกนะฮะ
เออขังมันไว้เนาะ
มาแล้วเอาตอน
โอ้โหนี่นะฮะอ๋อ
ตอนแกะแม่
นี่ไง
ตอนแกะตอนแกะ
ไอ้เจ้าดื้ออีกตัวหนึ่งนี่นะนี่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 มานอนอะไรอุยมุยอยู่นี้นะดื้อ
กินได้ปะ ลองดู มันเหนียวนะแม่
มันเหนียว
ฮะเจ้าดำดื้อทำไมมานอนอยู่ตรงนี้หนาวบอกมานอนอิงอยู่ข้างเตาเนี่ยฮะ
แสดงว่าไม่หวานเลยเนาะ
ไม่อะ
หนาวแล้วฝนตก
กาแฟเพื่อสุขภาพ
เอา
<laughs>
เอาถ้ามันบ่
ฝนตกมันก็
คำเดียวกัน
มีน้ำตาล
หนาวเนาะ
เลย คำเดียว
กาแฟเพื่อสุขภาพ
คำเดียวกันแล้วโอ้โหช่อง
ข้าวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไร่ภูหลวง ไม่ได้มาสนช่องเลยนะครับตอนนี้
อ้าว
ไปเดินกินลมชมวิว
ไปเดินกินลมกินวิวอ่ะนี่จะมีการ
เดี๋ยวต้องเอา
นะ
กิน
ติ๊บแล้ว
อันนี้ใส่ข้าวข้าวเมื่อเย็นลงไปด้วยบ่
ได้
ใส่
ดีอะแม่
นะใส่ข้าวเมื่อเย็นที่เหลือ
แน่น
ลงไปด้วยนะครับไปอุ่นนะฮะ
กาแฟ กินกาแฟ
โอ้โห
เอายายถึงกินไหม
ไม่เคยกินกาแฟเลย
โอ
ถ้ากิน
้
ถ้ากินก็กินแต่กาแฟเพื่อสุขภาพ
นี่เลย
หอมมากขนาดเราไม่
แบบ
หอมไปจน
กินกาแฟอ่ะ
นั่นแหละ
ถึงนู่นใช่ไหม
เออ
แต่กาแฟแบบนี้ไม่เคยกิน
โอ้นี่นะฮะ
แม่ค้างน้ำร้อนต่อบอก
ขนาดเราไม่
ยัง
เดี๋ยว
กินกาแฟ
บ่ข้าง
เดี๋ยว
เราจะได้รู้สึกเลยนะฮะว่า
แล้วจะให้สีบใส่เขาก็สี
กลิ่นของกาแฟเขาหอ
จักหน่อยกะสี
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวค่อยค้างแป๊บเดียว
มมากนะครับ
แป๊บเดียวก็ได้แล้วเพราะว่าข้าวก็กำลังสุกแล้ว
อื ม
อืม
นี่นะ
เออ
โอ้ไอ้นี่ก็อยากมีส่วนร่วมนะฮะ
โอ้แรงมากเลยนี่
อืม
ว่าธรรมดาเนาะเขาเฮ็ดอันถุงนี่ก็
ธรรมดาแล้ว
แน่นมากเลยนี่เป็นก้อนๆเลยนะ
อืม
กาแฟเพื่อสุขภาพ
หอม
หอมจริง
ว้าหอมไปถึงพ่อถึงสี่กิโลเมตรคุณ
เห็นไหม
เอาใส่อีกแล้วเดี๋ยวน้ำน่ะ
โอ้พอเป่าอยู่นู่นยังบอกว่าหอมเลยนะฮะ
เดี๋ยวกำลังนิดเดียวนิดเดียว ก็จะได้แล้ว
มันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยกินนี่แล้วก็คงจะ
ขอไปถึง
หาแม่มา
พอเปาเดินมาจากปากซอยนะฮะยังบอกว่าหอมไปถึงปูนเลยนะครับ
ดูที่พ่อ
เอาข้าวเย็นใส่เมื่อตะกี้นี้
โอ้ยอันนั้นโมนึงเลยบอก
ไม่เอาแล้วน้ำหม้อนึ่งก็ก็ล้างอยู่เมื่อกี้นี้ก็เอา
แต่แม่เลี้ยวเลี้ยวเห็นอย่างหนึ่งนะอยู่หัวเสือนะ
ว่า
โลโก้ไม่แกะเลย
อืม เสือบอกว่า
<laughs> อะไรไม่แกะ
เสือบอกว่ามันเป็นของใหม่ของใครนะเอามาให้ก็เลยไม่เอาออก
อ้า หอยังจีนปุ่งแล้วเราหอมจี ก็ยังกาแฟแล้วนะ
เออได้ได้ได้
ไหนนี่เหรอ
เอฟ ซี ส่งมาเหอะบ่
นั่นแหละ
ข้างหน้าก็ดีดัดดีเดิดก็ไม่เอาออกเลย
ไม่เอาออกแล้วเนาะ
จะได้รู้ว่าเป็นของ
เป็นของ
เอฟ
แบรนด์
ใหม่
ซี
เนมแล้วก็ของใหม่
โอเค
ของแท้
ของแท้แน่นอน
โอ้
ของแท้ของแท้ ก็เลยไม่อยากเอาออก เอาน้ำใส่เยอะเพราะว่าไม่ว่าจะกินเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาน้ำใส่เยอะ
น้ำใส่อะไร
น้ำใส่กา
อ่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมนะฮะโต๊ะกินข้าวกันแล้วนะฮะทุกคนเอ้ย
<laughs>
อันนี้เป็นของที่พี่เสือเลือกนะเนี่ย
นั่นแหละเรื่องนะ
อืมยังไม่ได้ผ่านฮะวันนี้จะได้พิสูจน์แล้ว
เดี๋ยวจะพาดูว่าของเขาจะแดง
นะวันนี้จะได้พิสูจน์แล้วว่าแดงหรือไม่แดงนะที่พี่เสือเลือกนะฮะ
ลูกที่ไม่รอปลาป่ะ
เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอาของออกจากโต๊ะให้หมดจะได้นั่งกินข้าวกันสบายๆเพื่อนดูเมื่อเมื่อคืนนะ
พ่อพ่ออย่าเพิ่งลงนะพ่อ ฮะพ่อโทรศัพท์วางไว้ก่อน ผมยังไม่ปิดคลิป
บ่
เอาวางก่อน
เราก็ต้องนะครับเอาของออกจากโต๊ะให้สะอาดสะอาดนะฮะจะได้นั่งกินข้าวกันสบายๆนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ มันจะมีไฮไลท์
กาแฟเนาะ อ้าวป้าท้ายบ้านก็
ได้ยิน
เห็นเรายืนกินกันเมื่อคืนนะ
ลงไปดูสถานที่เนาะ
ยึดแล้วช่องอ่ะ
ตามสบาย
ตามสบาย
รอกินนะคะรอกินกาแฟเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กำลังต้มน้ำ
อันนี้ใครเลือกในลูกนี้
ลุงจิม
ลุงจิม
ลุงจิมเลือก
ดูท่าทางและเคี้ยวแอลาดนั่นแหละ
น่าจะแดงทุกอันนั่นแหละแม่ว่า
แต่มันมันไม่ค่อยหวาน
แต่ก็พอซื้อได้หวานอยู่ยาวหวานเยอะ
มัน มันไม่ค่อยหวานแบบนั้นเนาะมันก็หวานแบบ
ก็เพราะว่ามันเป็นแตงฤดูฝนก็หวานเท่านี้หรอ
ถูกต้อง เอฟ ซี บอกมาอยู่
ถ้ามันเป็นแตงแรงนี่มันหวานกว่า
อ่าถ้าแตงหน้าฝนเขาบอกว่ามันจะไม่หวานมาก
มันจะจางเพราะว่าน้ำมันเยอะ
ถูกต้องนั่นเองนะฮะ
แต่แต่มันเปลือกบางบางเนาะ
แต่ก็พอดีแล้วล่ะค่ะแต่ก็
อืม
เปลือกมันบางจริงๆ
พอดีมันจะได้ไม่หวานเกิน
อืม
อ่าแล้วบ่าวนกหายไปไหน
ไปไรมั้งอยู่ไสน่ะ
ฮอดไฟอ่ะ
พุ่นน่ะผู้มันว่านกบอกอยู่ที่ปากมันจ้า
นู่น โอ้
โอ้ไม่
ต้นกระบอก
ไม่ใช่ยุงกัดหมดแล้วบอ
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีจริง
นู่นนะฮะ <laughs> ทำไมไม่ตามบ่าวนกกลับมาบ้านไทยบ้าน
ๆตามมา
ก็ป้าไทยบ้านยิ่งตามเขาก็ยิ่งเดินหนีเรื่อยๆ ป้าไทยบ้านก็เลยตามไม่ทัน
บรรยากาศเช้านี้นะคะ
โอเคนะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดจากทุ่งนาลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์นะขอบพระคุณทุกท่าน
เดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวเราจะ กินอะไรวันนี้ เช้านี้
กินคือเก่าหันแหละไม่สิกินหยัง
สำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin นะฮะครีม
ไอ้นั่นก็
เซรั่ม เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ
ก็มีไก่ก็มันก็เดินดูดูแล้วมันก็จะยุบ
ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนผ่านช่องซื้อพาไปนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
มันความเย็นไม่พอเขาไม่เอาลงไว้ข้างล่างมันก็เลย
สวัสดีครับผม
มาจะเฮ็ด